พุทธวจนัง อิธ ภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทัง นิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสสะ
ผัสโส
ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส
สุปาย
สุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรา มรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะนิโรธา สฬายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสฬายตนะ สฬายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสฬายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชฌันติ เพราะความดับไปแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวเมตัสสะ เกวรัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้
สาธุครับ ครับพระสูตรนี้น้องเบสสาธยายแล้วเข้าใจยังไงบ้างครับ
ความเกิดและความดับของสิ่งที่ผมพูดไปครับ ของกองทุกข์และความเกิดขึ้นของกองทุกข์และความดับของกองทุกข์ทั้งสิ้น
ครับ โดยมี เขาเรียกว่าหัวใจปฏิจจสมุปบาทก็คือกฎอิทัปปัจจยตานะครับ
ครับ
ก็คือ อะไรครับ
หัวใจหลักของปฏิจจสมุปบาท
ครับก็คืออะไร อิมัสมิง
สมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป
ครับอันนี้คือกฎอิทัปปัจจยตานะครับซึ่งเป็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าอะไรมีอะไรมีอะไรจึงมีใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ
และเพราะความ
เกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
หนึ่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี
ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป
ครับเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายใช่ไหมครับนี่คือเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีใช่ไหมครับ
สังขาร ครับ
เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นก็คือเมื่อ มีอวิชชาเกิดขึ้นจึงมีสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีก็คือ เมื่อไม่มีอวิชชาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ ไม่มีสังขารใช่ไหมครับ
ครับ
และว่าความดับแห่งอวิชชาจึงเป็นความดับไปของสังขารอย่างนี้นะครับพระเจ้าให้เราได้นำมาสวดท่องพระพุทธเจ้ายามวิเวกหลีกเร้นพระองค์ท่านก็สวดท่องเป็นประจำใช่ไหมครับต้องถือว่าเป็น
ครับ
บทสำคัญนะครับ แล้วมีการยืนยันก็คือว่าพระสูตรที่ว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นเราใช่ไหมครับ
เราผู้นั้นเห็นธรรม ครับ
ก็แสดงว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นบท ที่สำคัญสำคัญอย่างไรเพราะพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ได้ตรัสว่าเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลายจึงท่องเที่ยวไปมาในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้
ตลอดกาล
นะครับปฏิจจสมุปบาทสายเกิดก็คือสมุทัยนะลูก
ใช่
แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทสายดับก็คือ
นิโรธ
นิโรธนะครับเมื่อ เราเข้าใจนะครับตรงนี้ถือว่าเป็น อริยสัจซึ่ง มีความละเอียดนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะสายเกิดและสายดับอย่างละเอียดนะครับ ให้รู้ถึงที่มาที่ไปของการเกิดใช่ไหมครับ การเกิดก็คือเกิดมาจากอะไรเกิดมาเพราะมีอวิชชาใช่ไหมครับเมื่อมีอวิชชาก็ทำให้จึงมีสังขารทั้งหลายแล้วก็มีสังขารก็จึงมีวิญญาณมีนามรูปมีสลายตนะใช่ไหมครับ
ครับ
มีผัสสะมีเวทนามีตัณหามีอุปทาน มีภพมีชาติแล้วก็ชรามรณะโสกปริเทวะก็ตามมาใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เมื่อเกิดแล้วเพราะว่าเกิดมาจากการมีอวิชชาแต่ถ้า อวิชชาไม่มีหรืออวิชชาดับไปก็จะไม่มีสังขารใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่มีสังขารก็จะไม่มีวิญญาณไม่มีวิญญาณก็ไม่มีนามรูปไม่มีนามรูปก็ไม่มี อะไรครับ สลายตนะ
ครับ
ไม่มีสลายตนะก็ไม่มี
ผัสสะ
ครับ
ไม่มีผัสสะก็ไม่มีเวทนา ไม่มีเวทนาก็ไม่มีตัณหาความอยากได้ความอยากรู้ไม่มีตัณหาก็ไม่มีอุปาทาน ไม่มีอุปาทานก็ไม่มีภพภพก็คือการเกิดใหม่ เมื่อไม่
ภพก็คือสถานที่เกิด
สถานที่เกิดเมื่อไม่มีภพก็ไม่มีชาติชาติก็คือการเกิดใหม่ครับ
ครับ ภพก็คือกรรมกรรมก็คือผืนนาใช่ไหมครับนะแบบนี้เมื่อเราเข้าใจ
ครับ
แล้วเราก็ได้ไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับอะไรบ้างที่ทำให้เกิดภพนะครับก็คือ อุปาทานใช่ไหมครับเพราะมีความยึดมั่นถือมั่นก่อนจะมีความยึดมั่นถือมั่นก็ต้องมีอะไร มีตัณหามีความอยากนะครับก่อนจะมีความอยากก็ต้องมีเวทนาสุขทุกข์เฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนมีเวทนาก็ต้องมีอะไรครับมีผัสสะนะครับผัสสะก็คืออายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับอะไร อายตนะภายนอก 6นะครับก็คือรูปเสียงกลิ่น
ภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์
ครับ ก่อนที่จะเกิดผัสสะก็ต้อง แล้วก็มีอะไรมาอีกนะครับ ผัสสะก็ต้องมีวิญญาณทางตาวิญญาณทาง
หู
หูวิญญาณทาง
วิญญาณทางจมูก วิญญาณทางลิ้น
ลิ้น
วิญญาณทางกาย วิญญาณทางใจ
ครับมาประกอบพร้อมนะครับเป็นผัสสะนะครับ ก็จึงเกิดเวทนาตัณหาอุปาทานตามมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พอเกิดอุปทานเกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบนะครับและมีเกิดความรู้แจ้งทางอารมณ์เกิดขึ้น
กายใจ
นะครับก็ทำให้เกิดการสร้างภพเกิดการสร้างชาติ อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสและก็ให้เราเนี่ยนะครับได้ทำความเข้าใจนะครับในอรรถะและพยัญชนะและก็แทงตลอดในข้อธรรมนะครับ ถ้าเราเข้าใจสิ่งที่จะมากระทบทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ละวางจางคลายให้เร็วที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอะไรที่เป็น อกุศลก็รีบดับให้ไวนะครับอะไรที่เป็นกุศลก็วางจางคลายอะไร ที่เป็นกุศลนะครับก็เจริญแต่การเจริญกุศลก็ยังสร้างการเกิดอยู่นะครับพระพุทธเจ้าจึงให้เราอะไรครับ สร้างกรรมไม่ดำไม่ขาวก็คือตัดเลยเมื่อผัสสะไปกระทบก็ ละนันทินะครับละความเพลินในอารมณ์นะครับให้เร็วให้ไวนะครับเราก็จะตัดภพตัดชาติได้เร็วได้ไวนะครับ
ครับ ครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับถึงโรงเรียนแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ